แม่แซม อันผู้นี้งานบวงสรวงละคร ส่งดอกไม้ให้หน่อย บวงสรวงละครอัน นางเอกแม่ ส่งดอกไม้แบบว่า แสดงความยินดีนะแม่ แม่ประสานกับแม่เขาหน่อยนะ ว่าที่อยู่หรือว่าเราไม่ต้องเลย เราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ที่ไหน ตามแม่
ฟินอีกแล้ว
วันนี้คุณบิ๊กเขาน่ารักเขามาแสดงความยินดี อันนี้ ผมเห็นว่า มาเรียนด้วย
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ทุกวัน เมื่อไรที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอ
บ้างกับบีบีของเรา
บิ๊กเบส
Big Base ก็เป็นอันนี้คือแคมเปญที่ผ่านมาใช่ไหม ที่ขายของใช่ปะ
เอาที่ผ่านมาเลยจ้าที่เราไปด้วยกันตลอดเวลา
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เพราะหลายคนสงสัยเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้
ชุดนงชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
มันไม่ใช่ชุดนอนมันแค่เป็นเสื้อกันเฉยๆใช่เป็นเสื้อคู่เหมือนแบบว่าทางทีมของผู้ใหญ่บ้านเตรียมให้เราใส่ ที่เห็นนะก็คือเหมือนทางทีมเขาจัดให้ใส่หมดเลย มันก็เลยดูเหมือนแบบมัน match กันเหมือนเสื้อคู่ทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยทุกคนถามมาหมดเลยว่าสรุปเป็นอะไรกันนะ
เป็นแฟนกันคนถาม
เป็นเพื่อนกัน
กันหรือเปล่า
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมา2 ปีแล้วค่ะรู้จักกันปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้เหมือนมาทำโปรเจกต์ด้วยกันมากขึ้น ตั้งแต่ถ่ายยาดม แล้วก็เหมือนรับงานแบบว่าแต่ก่อนหน้านี้คือรับงานแบบไลฟ์คู่ แล้วก็มาตอนนี้ก็คือเหมือนทำตลาดเขาเรียกว่าอะไรเทศกาลอย่างเงี้ย
แล้วแปลกใจไหมทำไมอยู่ๆมันกลายเป็น moment มันกลายเป็นจิ้นกลายเป็นเชียร์ขึ้น
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสนิทกันมานานแล้วคือรู้จักกันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมคนถึงมาเชียร์ตอนนี้
เคมีเราไหลใส่กันหรือเปล่า
เคมีเหมือนเดิม ด่าไม่ได้เหมือนเดิมด้วย
ทำไมอ่ะ
คนว่า
ปกติเรา
คือปีที่แล้วอ่ะคือเราก็จะแบบเสียงดังกันแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงดังหยุมหัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยทำตัวคนที่จิ้นก็คือกลายเป็นว่าแล้วว่าแบบไม่น่ารักเลยทำไมพูดกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราทำอะไรไปคอมเมนต์ไหนที่มันเข้ามาที่เราทำกิริยาอะไรมันถึงมีคอมเมนต์นี้
คงจะเป็นเรื่องของแบบว่าโวยวายอะไรเงี้ยคือเราจะชอบแกล้งกันอะไรเงี้ยแล้วพอแบบบิ๊กเขาทำไม่ได้แล้วก็โอ๊ยอะไรเนี่ยบิ๊กอะไรเงี้ยซึ่ง หนูเป็นอย่างนี้กับเพื่อนอยู่แล้วเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็เคยไลฟ์กันปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอคนจิ้นเยอะพอเราแบบโอ๊ยอะไรนี่บิ๊กก็จะมีละคอมเมนต์ขึ้นมารัวๆแล้วว่าพูดดีๆพูดดีๆอะไรเงี้ย
อันนี้คือเราโดนด่าคนเดียวเราบิ๊กโดนไหม
ผู้ชายไม่ค่อยโดนหรอกค่ะ เราเกิดเป็นชะนีอ่ะ
หรือเขาเชียร์แบบอยากให้เห็นแบบ moment
รับจบตลอดเวลา เสียงสั่นละ
แต่เขาก็ดูแลเรา
หรือเขาเชียร์ให้เราแบบเป็น moment หวานๆอย่างเดียวเลยไม่อยากให้
ก็คงอยากจะได้แต่ moment
แล้วเราทำได้ไหม
เงินมากพอทำได้
โอ้ เราเคยทำหรือยังเราเคยทำหรือยัง เราเคยทำ เราเคยทำหรือยัง moment หวานๆอ่ะ
ทำให้ตลอด
เออ
รู้อยู่
เออ
เราเสิร์ฟไปแล้วบิ๊กเขายังไง
เขาก็รับไง
เออ
คือจะโทษหนูไม่ได้นะ อันนี้ก็คือ
เพราะเขารับเองใช่ไหม
ผู้ชายเขามีใจเขาก็มีแบบรับมา
ใช่ค่ะ
แต่เขาดูเสียอาการเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองมาก
เสียอาการของเขาอันนี้ไม่รู้เลยต้องไปถามเขา คือหนูก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าจริงหรือแกล้งหรือ อันนี้เรื่องจริงหนูดูไม่ออก หนูดูไม่ออก
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเขาเคยเป็นแบบนี้ไหม
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน ก็เป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะหมายถึงว่ากับเราแบบนอกกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันแต่ว่าเวลามีกล้องอ่ะหนูเข้าใจนะเพราะว่าถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันค่อนข้าง sensitive มากเพราะว่าคนจิ้นเยอะ
ไม่อย่าง
ตัวบิ๊กเองก็ safe เราก็ safe
อย่าง moment อะไรแบบเวลหวานๆอย่างเงี้ย เคยเกิดขึ้นกับเราไหมที่ผ่านมา
แต่ก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่ก่อนก็ด้วยความเป็นเพื่อน มันก็ไม่ต้องเสิร์ฟอะไรเยอะแต่แบบว่ามันเป็นคู่จิ้นปุ๊บคนก็จะคอมเมนต์แล้วป้อนกันหน่อยค่ะป้อนกันหน่อยก็เลยมีอะไร
แต่ก่อนมีแกะกุ้งให้กันไหม
แต่ก่อนยังไม่เคยไปกินกุ้งด้วยกัน ถ้าเคยก็จะได้แกะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราหวานกันที่สุด
ที่ยังไม่ต้องโดนจับตามอง
เออที่ยังไม่ถูกจับตามองเราทำอะไรกัน moment อย่างนั้น
หวานไม่มีเลยอ่ะ
เพิ่งมาหวาน
เอาเพิ่งมาหวานเลยเพิ่งมา
อ๋อแสดงว่า moment มันเกิดจากคนที่ชอบขึ้นมาเองแล้วสร้างเป็น moment กันเอง
ใช่เหมือนแฟนคลับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังกล้องก็ปกติมากก็ยังปกติ
2 ปีมานี่เพื่อนเคยจีบเราไหม
เพื่อนเคยจีบไหม
จีบหรือหยอด
ไม่ถามดูนะอันนี้ตอบแบบตรงๆหนูรู้สึกว่าก็ไม่ได้จีบอะไร ไม่รู้ จีบคือมันต้องคุยทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้แบบคุยทุกวันขนาดนั้นก็เลย
คุยทุกวัน
ไม่รู้มันก็ต้องถามแบบทำอะไรอยู่
take care ดูแล
กินอะไรยัง
แล้วช่วงนี้มีไหม
ไม่มีใครส่งกันมา
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องกัน เปลี่ยนเรื่องกันไม่คุยเลย
ไม่มีใครส่งมาหาหนูอ่ะ
ไม่คนเข้าใจว่าเราเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านไงเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาจีบ
พ่อหนูพูดแบบนี้
คุณพ่อ
พ่อมา
เป็นยังไง
พ่อบอกว่าคนจิ้นกันเยอะจังอย่างนี้ใครจะกล้าจีบ
เบสคิดว่าส่วนนี้ไม่มีผลกระทบไหมไอ้มีส่วนไหม
ถ้าถามหนู ผู้ชายที่ดูอยู่อาจจะคิดแต่ว่าตัวหนูรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวคือถ้าเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบอ่ะมันคือตัวเรา อันนี้คือหน้ากล้องก็คือหน้ากล้อง ตัวเราก็คือตัวเราเขาต้องกล้าทักมา
ใช่แต่คนเขาไม่เข้าใจไงเขาคิดว่าจิ้นกันจนรู้สึกว่าเป็น
ถ้าไม่เข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นมันก็คงคุยต่อไม่ได้แล้วมันต้องเข้าใจก่อนว่างานก็คืองานคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์
แต่บิ๊กตรงสเปคเราเลยนะขาวตี๋สะอาด
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เชียร์มาก
ติดปะ
อยู่ในด้อมนะ
ติดปะ
หนึ่งในคอมเมนต์
เอาโทรศัพท์มาดูดิอยู่
ใครอยู่
เชียร์มาก
ใช่ไหมสเปคก็เป็นอย่างนี้มั้ย
คือมันเซ็กกับ sensitive อีกให้ตอบ คือให้ตอบว่าใช่คนก็จะเฮ้ ตอบว่าไม่คนก็จะ ให้ตอบยังไง
เรื่องทาง
แสดงว่าเรายืนยันว่าขาวตี๋ยังเป็นทางของเบสอยู่
จริงๆขาวตี๋ดำคมเข้มไทยบ้านอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ติดเลยนะ หล่อก็โอเค
ลืมไปว่าหล่อเออใช่ ตั้งแต่แรกเรา
หล่อโอเคมีความผู้นำรุ่นพี่อ่ะโอเคเลยตอบ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเงียบเลย
ก็ต้องเงียบแหละก็เลย ดูสิคะเดี๋ยวบางทีก็ เล่นกับพี่บางทีก็พี่เจมส์ก็เป็นเหยื่อ เรื่องหน้าเล่นละครเพลงใครเป็นเหยื่อพี่ ให้ดูไว้ถ้ามีเหยื่อเมื่อไหร่คนนั้นก็ เพื่อนเล่น TikTok
แล้ววันนี้เราโฟกัสถ้ามันต้องมีแฟนเราจะต้องแบบจริงจังหรือแค่ไหนหรือว่าเอาเขาแบบจริงจังเลย
ก็ยังรู้สึกว่าเอาที่เราชอบไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเอาที่เราชอบซึ่งเราก็ชอบคนหล่อ ก็เลยแบบว่า ก็คุยกับแม่อยู่ว่าแบบถ้ามีอ่ะก็ขอตามที่เราชอบเลยเพราะว่าเราก็หาเงินให้ที่บ้านค่อนข้างเยอะระดับนึงแล้วอะไรเงี้ยเราก็ขอความสุขของเราบ้างอะไรเงี้ย ขอแสดงความยินดีกับละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จริงอีกแล้ว
ขอบคุณเพื่อนด้วยขอบคุณค่ะ
ว้าว ของใครแม่
ของใครอ่ะ
อ่านเอาอ่านเอา
น้ำหก
การ์ดอยู่ข้างบนการ์ดอยู่ข้างบน
นี่
การ์ดอยู่
การ์ดนี่
โอ้โห โอ้โห เอาอ่านให้ฟังด้วย
ชื่อว่า
ความยินดีกับละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
อุ๊ยว้าว ว้าว
จิ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ อย่ามัวแต่จิ้นดูละครด้วย
อาดาวโอเคไหม
อาดาวโอเคนะเขาบอกว่ามี moment นะ
ดูละครด้วยนะคะ
ละครด้วยนะคะละครด้วย
ใช่ขอบคุณเพื่อนด้วย
อันนี้คนบิ๊กเขาน่ารักเขามาแสดงความยินดี อันนี้ คงเห็นว่า ปาเล่นด้วยเนาะ
ใช่
จริงๆเพราะเราไปเยือนของเขามา
ค่ะ
ไปไลฟ์กับเขามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนบิ๊ก
เขามายินดีให้ละครของเราปัง
ใช่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ
เลย
ๆเนี่ยดอกไม้มาชอบเริ่มเลย
ก็ตกใจหมดเลย
ไม่เป็นพระดาวถือมาด้วยนะ
ใช่นึกว่าประดาวมาให้หนู ป้าบุญธรรม
อาดาวอวย